ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่าน พบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะ ช่วงนี้กระแสผักไฮโดรโปนิกกำลังมาแรงเลยล่ะค่ะ กลุ่มคนรักสุขภาพ หนุ่มสาว healthy ทั้งหลายหันมาบริโภคผักไฮโดรโปนิกกันมากขึ้น ถึงขนาดมีร้านอาหารหลายร้านนะคะ ชูจุดขายชัดเจนเลยล่ะค่ะว่าร้านนี้มีแต่ผักไฮโดรโปนิกเท่านั้น แล้วผักไฮโดรโปนิกคืออะไรทราบกันหรือยังคะ ผักไฮโดรโปนิกคือผักที่ปลูกโดยไม่ใช้ดิน แต่ปลูกลงบนวัสดุปลูก ซึ่งมีน้ำที่ผสมกับปุ๋ยที่มีธาตุอาหารที่พืชต้องการ โดยปลูกให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืชค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าปลูกพืชด้วยดินตามปกติก็สามารถปลูกได้ ทำไมเราจึงต้องเปลี่ยนมาใช้วิธีไฮโดรโปนิกส์คำตอบก็คือ เพราะในปัจจุบันด้านการเกษตรเกิดปัญหาดินเสื่อมคุณภาพ ทั้งจากการใช้ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช เกิดสารพิษตกค้าง เกิดการสะสมโรคและแมลง ทำให้เกิดการปรับปรุงดินที่เสื่อมคุณภาพ ให้สามารถกลับมาปลูกพืชได้นั้นค่อนข้างยุ่งยาก และเสียค่าใช้จ่ายสูง แนวโน้มของผลผลิตที่มีคุณภาพก็ลดลง การปลูกพืชด้วยระบบไฮโดรโปนิกส์จึงเป็นทางเลือกที่จะทำให้เราสามารถปลูกพืชได้ผลผลิตตลอดทั้งปี และมีคุณภาพ นอกจากนั้นการปลูกพืชด้วยระบบไฮโดรโปนิกส์ยังใช้เวลาในการปลูกพืชเร็วกว่าปลูกด้วยดิน เนื่องจากรากพืชสามารถรับสารอาหารที่ละลายอยู่ในน้ำได้โดยตรงแต่การปลูกพืชด้วยดินนั้น เราจะใส่สารอาหารลงในดิน พืชไม่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมด และยังสูญเสียพลังงานในการดูดสารอาหารอีกด้วยค่ะ เพราะการปลูกผักไฮโดรโปนิกไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืชนี่เองค่ะ จึงทำให้ใครหลายคนเรียกผักไฮโดรโปนิกว่าผักปลอดสารพิษ ฟังดูแล้วไม่น่าจะมีอันตรายอะไร แถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย แต่เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวออกมาว่าในผักไฮโดรโปนิกมีปริมาณไนเตรตสะสมอยู่มากจนเกินไป เนื่องจากผู้ปลูกใส่ปุ๋ยมากเกินความต้องการของพืช ถ้ารับประทานเข้าไปอาจทำให้ไนเตรตไปรวมตัวกับสารเหนี่ยวนำที่ทำให้เกิดมะเร็ง จึงส่งผลให้ผู้บริโภคที่รับประทานผักที่มีไนเตรตสะสมอยู่ มีแนวโน้มที่จะเกิดโรคมะเร็งในลำไส้ได้ค่ะ เกี่ยวกับข่าวนี้นะคะอย.ก็ได้ออกมาแจ้งเตือนค่ะว่าอย่าตื่นตระหนกมากจนเกินไป เพราะมีโอกาสน้อยที่จะเป็นมะเร็ง เนื่องจากว่ายังไงก็ตามนะคะ การบริโภคผักก็มีโอกาสทำให้เกิดโรคมะเร็งน้อยกว่าการบริโภคเนื้อสัตว์อยู่ดีค่ะ มื้อเย็นนี้ลองใส่ผักไฮโดรโปนิกลงในอาหารจานโปรดของคุณดูสิคะ มื้อเย็นธรรมดาจะกลายเป็นมื้อพิเศษทันทีค่ะ ไว้พบกับแอนตี้ได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.